และกระป๋องนี้จะเป็นส่วนที่เหลือจากการทำเนื้อเค้กนะคะ รวมกันแล้วทั้งหมดนี้ได้ 235 กรัมค่ะ และก็จะหมดพอดีนะคะ 2 กระป๋อง
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเมนู Signature Chocolate Cake จากคาร์เนชั่นซึ่งในวันนี้ทางคาร์เนชั่นก็ได้จัด DIY Bakery Box กล่องนี้มาให้วินะคะ ในกล่องนี้ก็จะประกอบไปด้วยวัตถุดิบในการทำพร้อมทั้งสูตรและวิธีการทำมาให้เราค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของคาร์เนชั่นนะคะ ซึ่งคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วว่าอร่อยแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนี้กันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างนะคะ เปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับกระดาษแผ่นนี้นะคะ เป็นกระดาษบอกสูตรและวิธีการทำเค้กค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนก็คือขั้นตอนการทำเนื้อเค้กและขั้นตอนการทำช็อกโกแลตหน้าเค้กค่ะ จะบอกไว้โดยละเอียดเลยนะคะ ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร พร้อมทั้งอัตราส่วนค่ะ ว่าจะใส่อะไรลงไปกี่กรัมกี่กรัม ซึ่งอัตราส่วนเหล่านี้ทางคาร์เนชั่นได้จัดเตรียมไว้ให้เราเป๊ะๆแล้วนะคะ อย่างเช่นนี่ค่ะเนยเค็ม 20 กรัมเขาก็ตวงมาให้เราเลย 20 กรัมนะคะ และก็จะมีตะกร้อมือไว้สำหรับคนส่วนผสมมาให้เราด้วยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนมข้นจืดค่ะ ตราคาร์เนชั่นจัดมาให้ในขนาด 140 มิลลิลิตร 2 กระป๋องนะคะ ซึ่งสำหรับสูตรนี้ก็จะใช้หมดพอดี 2 กระป๋องเลยค่ะ จะทำได้ทั้งหมดนะคะ 5 ถ้วยค่ะ ทางคาร์เนชั่นก็ได้จัดถ้วยฟอยล์มาให้เราด้วยนะคะ 5 ถ้วยพอดีเลยเดี๋ยววิจะเริ่มทำเลยนะคะ วิจะเริ่มทำในส่วนของเนื้อเค้กก่อนค่ะ ไปดูส่วนประกอบได้เลยค่ะ ก็จะมีเนยเค็ม 65 กรัม ดาร์กช็อกโกแลต 70% 55 กรัม น้ำตาลทราย 60 กรัม นมข้นจืดคาร์เนชั่น 45 กรัม กาแฟ 1 ช้อนชา น้ำร้อนเพื่อชงกาแฟ 33 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำมัน 7 กรัม แป้งเค้ก 52 กรัม เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา ผงฟู ครึ่งช้อนชา ผงโกโก้ 15 กรัม ซึ่งทุกอย่างนี้จัดอยู่ใน DIY Bakery Box แล้วนะคะ จะเว้นเสียก็แต่น้ำร้อนเพื่อชงกาแฟแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ เราต้องเตรียมเอง วิจะทำตามกระดาษแผ่นนี้เลยนะคะ ที่คาร์เนชั่นให้มา นั่นก็หมายความว่าสำหรับใครที่ไม่เคยทำอาหารหรือไม่เคยทำเค้กเลยเนี่ย ก็สามารถทำตามได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เขาบอกว่าให้นำหม้อใส่น้ำตั้งไฟรอนี่ค่ะ วิก็ได้นำหม้อใส่น้ำนะคะ ใส่ลงไปครึ่งหม้อเลย แล้วก็จุดไฟ ใช้ไฟกลางค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็มาเริ่มทำในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 2 เขาบอกว่าให้ละลายกาแฟในน้ำร้อน เราก็มาดูส่วนผสมนะคะ เขาให้เราใช้น้ำร้อน 33 กรัม นี่คือน้ำร้อน 33 กรัมค่ะ เทกาแฟลงไป กาแฟที่เตรียมให้มา 1 ช้อนชา เทลงไปให้หมดซองเลย เทลงไปแล้วเราก็คนให้กาแฟละลายค่ะพอละลายแล้วเรามาทำในขั้นตอนต่อไป เขาบอกให้นำเนย น้ำตาล ดาร์กช็อกโกแลต และกาแฟที่ละลายน้ำมาใส่รวมกันในชามผสม เริ่มทำเลยค่ะ เตรียมชามผสมมานะคะ เทกาแฟที่เราละลายน้ำลงไป ตามด้วยเนยเค็ม 65 กรัม ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลทราย 60 กรัม และดาร์กช็อกโกแลต 55 กรัม พอใส่ลงไปแล้วขั้นตอนที่ 4 เขาบอกว่าให้นำภาชนะที่เราผสมเนี่ยไปตั้งไว้บนหม้อที่วิตั้งน้ำร้อนอยู่นะคะ ไปกันเลยค่ะ น้ำของเราร้อนแล้วนะคะ มีไอน้ำขึ้นมาค่ะ เราจะใช้ไอน้ำนี่แหละค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลาย เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้ว ขั้นตอนที่ 5 บอกว่าให้เรายกลงจากเตานะคะ เพื่อที่จะนำส่วนผสมเนี่ยไปใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นแล้วก็น้ำมันค่ะ ไปกันเลยค่ะตามสูตรเขาบอกให้เราใส่นมข้นจืดลงไป 45 กรัมนะคะ นั่นก็มีค่าเท่ากับ 3 ช้อนโต๊ะค่ะนำช้อนโต๊ะขึ้นมาตวงได้เลย เราใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไปนะคะ ก็จะทำให้เนื้อเค้กของเรามีความนุ่มฟูและเนื้อละเอียดมากค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ให้เราเก็บไว้ทำในส่วนของหน้าช็อกโกแลตค่ะ และเราก็ใส่น้ำมันนะคะ ลงไป 7 กรัมค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ทีนี้เราก็คนให้เข้ากันพอเข้ากันดีแล้วขั้นตอนที่ 6 บอกว่าให้เราใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน ไข่ไก่ค่ะ ตอกใส่ลงไป 1 ฟอง แล้วคนต่อให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วขั้นตอนที่ 7 บอกว่าให้เราร่อนแป้งเค้กผงฟูเบกกิ้งโซดาและผงโกโก้เข้าด้วยกัน แล้วเทลงใส่ชามผสมค่ะนำตะแกรงร่อนแป้งวางพักไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วใส่แป้งเค้กลงไป ต่อด้วยผงฟู เบกกิ้งโซดา และสุดท้ายผงโกโก้ค่ะ นำมาร่อนใส่ลงไปในอ่างผสมได้เลยนะคะ อย่ายกสูงค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยลมจะพัดเขาออกไปนอกอ่างผสมซะหมดค่ะ พอร่อนเสร็จแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ ถูกใจตะกร้อมือมากๆค่ะ ถ้าใครอยากได้ DIY Bakery Box นี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปค่ะ วิมีเกมให้ร่วมสนุกค่ะ แต่ต้องเข้าไปร่วมสนุกทางแฟนเพจ Carnation อร่อยคลับนะคะ เดี๋ยววิจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ค่ะ ระยะเวลาร่วมสนุกก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ไปดูกติกากันได้นะคะ ทางเพจ Carnation อร่อยคลับนี่ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเรามาดูในส่วนของขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นขั้นตอนที่ 9 เขาบอกให้เราเทส่วนผสมเนี่ยลงไปในถาดฟอยล์เศษ1/3ของถาดฟอยล์ค่ะ พอเทเสร็จแล้วให้นำไปเข้าเตาอบที่ไฟ 160 องศาประมาณ 12 นาที หรือดูจนกว่าเขาจะสุกนะคะ มาเริ่มใส่ถาดฟอยล์กันได้เลยค่ะ ใช้ช้อนตักลงไป เศษ1/3ของกล่องก็หมายความว่าไม่ถึงครึ่งนะคะ เกือบครึ่งค่ะ ทางคาร์เนชั่นเตรียมมาให้ทั้งหมด 5 กล่องนะคะ ซึ่งพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยก็จะได้ 5 กล่องพอดีค่ะ ทีนี้ให้เรานำไปเข้าเตาอบได้เลยนะคะ วิวอมเตาอบไว้ร้อนแล้วค่ะ เปิดฝาออกมาได้เลย แล้วก็ใส่เค้กช็อกโกแลตของเราเข้าไป ใช้อุณหภูมิตามที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ 160 องศา เป็นเวลา 12 นาทีค่ะ ครบ 12 นาทีแล้วนำเค้กของเราออกมาได้เลยค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววิจะพักเขาไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าเขาจะเย็นตัวลงสนิทค่ะ และในระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มทำในส่วนของหน้าช็อกโกแลตกันนะคะ มาดูอัตราส่วนที่คาร์เนชั่นให้มาได้เลยค่ะ ก็จะใช้แป้งข้าวโพด 7 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม นมข้นจืดคาร์เนชั่น 235 กรัม ดาร์กช็อกโกแลต 70% 35 กรัม เนยเค็ม 20 กรัม ผงโกโก้แบบเข้ม 14 กรัม มาเริ่มทำตามขั้นตอนกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเขาบอกให้เรานำผงโกโก้ น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด ใส่หม้อแล้วคนให้เข้ากัน ผงโกโก้นะคะ น้ำตาลทราย และแป้งข้าวโพด คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนที่ 2 บอกว่าให้เราใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไป แล้วก็นำไปตั้งไฟคนให้เข้ากันรอจนเดือดเล็กน้อย ขั้นตอนนี้ให้ใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไปทั้งหมด 235 กรัมนะคะ ก็หมายความว่าจะเป็นนมข้นจืดคาร์เนชั่นเนี่ย1กระป๋องเต็มๆค่ะ ใส่ลงไปเลย และกระป๋องนี้จะเป็นส่วนที่เหลือจากการทำเนื้อเค้กนะคะ รวมกันแล้วทั้งหมดนี้ได้ 235 กรัมค่ะ และก็จะหมดพอดีนะคะ 2 กระป๋อง ทีนี้เราคนให้เข้ากันเลยค่ะ นมข้นจืดคาร์เนชั่นเนี่ยเขาจะช่วยให้เนื้อช็อกโกแลตของเราเนี่ยเนียนแล้วก็ละเอียดนะคะ พอเข้ากันดีแล้วให้เรานำไปตั้งไฟใช้ไฟกลางค่ะ พอจุดไฟแล้วเราก็คนเบาๆค่ะ รอจนกว่าเขาจะมีความเดือดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้มีความเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วก็ยกหม้อลงมาเลยค่ะ เราจะทำต่อในขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 บอกว่าให้เราใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เนยลงไปแล้วคนให้เข้ากัน มาเลยค่ะ ใส่ช็อกโกแลตนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลต dark 70% ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ให้ทำทุกอย่างขณะที่เนื้อช็อกโกแลตยังร้อนๆเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จนกว่าช็อกโกแลต dark จะละลาย ผ่านไปเพียงไม่ถึง 1 นาทีก็ละลายแล้วนะคะ ให้เราใส่เนยเค็มเข้าไปเลย ขูดลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วคนต่อให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เขาบอกให้เรานำหน้าช็อกโกแลตเนี่ยนำไปราดบนหน้าเค้กเลยค่ะ เพราะว่าหน้าเค้กของเราเย็นตัวลงสนิทแล้วนะคะ ใช้ช้อนตักลงไปเลยค่ะ ราดให้เต็มพอดีถ้วยเลยนะคะ ใส่ลงไปครบทั้ง 5 กล่องแล้ว เนื้อช็อกโกแลตก็แทบจะพอดีกับเนื้อเค้กเลยนะคะ จะเหลือติดหม้อเนี่ยเพียงนิดเดียวค่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไป เขาบอกว่าให้เรานำไปแช่เย็นจนกว่าช็อกโกแลตจะเซ็ตตัวนะคะ ไปกันเลยค่ะ ผ่านไป 20 นาที หน้าเค้กของเราก็อยู่ตัวดีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะคะ ว้าว เห็นไหมคะนี่ค่ะ เนื้อช็อกโกแลตนะคะ มีความแบบว่าชุ่มชื่นค่ะ อร่อยเข้มข้นแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากได้ DIY Bakery Box เหมือนวิค่ะ ให้เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ที่ Facebook Fanpage Carnation อร่อยขับ ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้นมคาร์เนชั่นนะคะ เพื่อให้ทุกเมนูเบเกอรี่ของคุณอร่อยแบบมั่นๆ ต้องคาร์เนชั่นค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ